จัด ตั้นเอาสไนป์เปล่า
อัดละ อัดแล้วเด็กดอกเออ
สวัสดีครับวันนี้เราจะมาฆ่าเต้นะฮะ
โอ้ยโอ้ย สวัสดีครับวันนี้เราอยู่รายการเ
นี่ ด้าน
เฮ้ย
ด็กดอกเขมรเนี่ย
เดี๋ยว
เอ้ยไอ้ตัน
ต้องพูด
ตัน เดี๋ยวมึงโดนรถชนตายแล้ว
ฮะ เฮ้ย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 
เดี๋ยว
เฮ้ยเลื่อนรถปึ๊กเลื่อนรถ
เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว
เฮ้ยเลื่อนรถ
นี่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 อย่าอย่าอย่า
เอ้ย
วันนี้เราก็แอบเปิด PVP โดยไม่ให้เด็กดอกรู้นะเด็กดอก
เพื่อเกียน
เฮ้ยตันอย่าฟันผมนะ
อุ้ยเจอเอา
ปึ๊ก
ผมเจอเอาฟิลสองรอบเลย
ปึ๊กปึ๊ก เอางี้ต่างคนต่างตี ถ้าใครตีก็อย่าไปตีด้วย
แล้วคุณระวังโดนรถชน ดูหลังด้วย
ก็อย่าขับรถเล่นดิ
เดี๋ยวไปเติมน้ำมันเฉยๆ
เล่นจุ้ย
ตั้นมีถังน้ำมันอะมานี่นี่
แป๊บหนึ่งนะ
เพิ่งไปเอารถจากไอ้นี่ยังชายหาดมา
ผมขอแก้พิษตัวเองครับ อ๋อฉีดอะดรีนาลีน
ผมเอารถจากไอ้นี่มา
เฮ้ยแต่ ซอมบี้มันเยอะ
แบบ
ไม่อยากไปเลย
อย่าเพิ่งหมดนะน้ำมันจ๋อ
อาหารผมเยอะมากตั้นมา
แป๊บนึง
แครอทแคบเบ็ด
ผมแบนเดด
ตันถอยไปเด็กดอก
ผมไม่ได้อยู่ใกล้เลย
เอื้อ
เฮ้ย แต่ผมก็ต้องเดินดิฝึกตั้งมา ไม่
เอ้ยตันเด็กดอกอุ้ยเด็กดอก
เดินได้ไหมเราไอ้นี่ไปดีกว่านะน่าจะดีกว่านะ
เฮ้ย
เราขับรถไปดีกว่า
เออครับเอ้ยเราเดินไปดิ
เดินไปอ่ะโอเค
ปึ๊บ ปึ๊บผมถามหน่อยดิปืนเนี้ย่
ไม งั้นคุณก็เอาที่ซ่อมรถกับไอ้นี่มาให้ผมอะ
ปึ๊บปืนเนี้ยปึ๊บดู
ผมมีน้ำมันกับที่ซ่อมเอ้ยตันระวัง
เฮ้ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บดูให้ผมหน่อยดิปืนเนี้ยใช้กระสุนอะไร
นาโต้แมกกาซีนถ้าจำไม่ผิด
บางปืนมันจะบอกไม่ใช่เหรอ
คุณก็ถอดทีออกมากดทีถอดออกมาดิ ตันคุณปิดไฟหรือปิดหมวกหรืออะไรของคุณเนี่ยนะ แล้วผมว่าเรารอตอนกลางคืนเนี่ยผมมีกล้องอินฟราเรดเราจะได้ไปแอบเนียนฆ่าเต้ เป็นฟินฟิน ตันไปแล้วรูมรอเราอยู่
ไม่เอาแต่กูชอบตอนเช้ามากกว่า
ไม่เอามันเห็นนะเว้ย
โอ้ยตอนคืนอีกนาน
ไปเลยตั้น
งั้นเรา งั้นมาผมอยู่ตรง
เฮ้ยโอ๊ยปืนลั่นเฮ้ย
ตัน ยิงโดนก
ไอ้ตา
เฮ้ยปืนูปึ๊บปึ๊บแป๊บนึงแป๊บนึงเมาค้างปึ๊บ
ไอ้สัส แล้วกูตายแล้วตัน
แป๊บนึงนะปึ๊บ
ตามันยิง
ตันแม่งกะจะฆ่าผมเนี่ยตันเป็นชั่วร้ายมาก
ไอ้เหี้ย
ปืนเมาค้างปึ๊บอย่ามาอยู่หน้าผมนะ
ทางนี้ตันโอ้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 
ปึ๊บอย่ามาอยู่หน้าผมนะเมาส์ผมค้างแล้วผมจะเดินไปไกลก่อน
ตาล
ไอ้ตันบอก โอ้เลื่อนเหลือ 70เลื่อนเหลือ70
กระสุ นนึ่งไปหมดเลย
โอ้ยเด็กดอกคอมเมนต์
โอเคหายแล้วพึกคุ้ง
แน่ใจนะ
ใจเย็นดิ
แน่ใจนะ
พึกไอ้หนามนี่ผมเหยียบจะตายป่ะ
ไม่กล้าเข้าไก่ตาย มาเหอะเร็วๆเฮ้อะ
ตายเลยเหรอ
ตายเลยดิ
รู้ของหมดยังอ่ะ
หมดแล้วเอ้ยตัน
แล้วบนบ้าน
เด็กดอก
คุณจะขับหวาดเสียวงี้ดิ
มึงไม่ยอมขึ้นนะเออ
พึก ไอเนี่ย
มึงเปลี่ยนอาวุธเลยตันเปลี่ยนอาวุธเลยเปลี่ยนเป็นไฟฉายอะไรก็ได้จะเอามีดจะเอามีด
เอา damage เบาๆอ่ะ
เอาอะไรก็ได้ที่มันปลอดภัย ผมกลัวเมาส์คุณแม่งลั่น
ถืออาหารถืออาหารเชื่อกู
กลัวเมาส์ลั่น
นี่เนื้อ งำกินยิงกันบนรถได้ด้วยเหรอ
ชิบหายตันซอมบี้แม่งแดก
ผมยิงเอง
ยิงได้เร็วๆดิ
ผมยิงเอง
ไม่ต้องยิงไม่ต้องยิงไม่ต้องยิง
กูได้ยินเสียงปืนเนี่ยใครยิงเนี่ย
ยังไม่ได้ยิงเลย
เต้ ไม่มีใครนอกจากเต้หรอก
เพราะว่าไอ้เต้ ผมล่วงหน้าไปแล้ว
เสียวว่าตันแม่งยิงแต่ตันยิงผม ของผม
เฮ้ยได้ยินแล้ว
ปึ๊กของในกล่องอ่ะคุณเอาลงมาหมดยัง
เฮ้ยมันใกล้มาแล้วอ่ะ เฮ้ยมันใกล้มาแล้วอ่ะ
จริงดิคุณแอบในบ้านก่อนแอบบนเขาแอบบนเขา เดี๋ยวผมดูชื่อคุณได้อะคุณแอบบนเขาก่อน
แล้วเราลุมยิงทีเดียวเหรอแล้ววิ่งเก็บของมาเหรอ
เดี๋ยวผมไอ้นี่เอง เดี๋ยวผมเอาสไนเด็กยิงเปิดก่อนแล้วคุณค่อยยิงกัน
ใช่ไหมชื่อลุม
ผมก็มีทนายพร้อมกัน
แล้ว เราฆ่ากันแล้วไงต่อ
เฮ้ยได้ยินเสียงได้ยินเสียงได้เห็นเสียงปืนนะเมื่อกี้
ปึ๊กปึ๊กแล้วฆ่ากันแล้วไงต่อ ขโมยของ
แล้ว
ก็
เต้แล้ววิ่งหนี
รอ
ก็
ไปเลยเหรอ
เต้ตอบสนองก่อน
เฉลย ให้เต้
รอเต้ตอบสนองก่อนแล้วเราค่อยตอบสนองกลับ
แล้วก็เฉลยเต้
อ๋ออย่าไปยุ่งอย่าไปเอ้ยปึ๊กปึ๊กปึ๊ก
มาเดินเดินลองเดิน
ไม่รู้ <laughs> กูเห็นแล้ว
<laughs> เต้ตันทางนี้ตันทางนี้
นั่นรูมนี่
ทางนี้
นะ
ทางนี้มึงมองชื่อดิตันมันยากไหน
เฮ้ย
ไม่เต้อยู่ไหนอะ
มานี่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 ตั้นตั้นมานี่
ผมแอบเล็งอยู่แอบเล็งอยู่เดี๋ยวผมหยิบกล้องส่งทางไกลแป๊บนึงตัน โอเค
ผมมีกล้องซูมอยู่เดินหาพึกแล้วไหนเต้
รู้แล้วมันบอกว่าอยู่ตรงแถวปั๊มเลย
ไหนเต้อยู่ไหน ผมซูมมองรูมก่อนไหนรูมอะ แถวนั้นอะ
<laughs> เดี๋ยวกูว่าได้ลั่นใส่รูมนั่น
ลูกสองลูกสองลูกสองไม่ค่อยโดนหรอก
ตุ่ม
ผมถือ sniper ทำอยู่
เฮ้ยอ้อมมาอีกเขานึงเร็วเร็วเร็ว
ตั้นมีล่ะ sniper ดำ แอบไปฟาร์มมานี่เอง
มีแล้ว
เฮ้ยรีบมาหน่อยดิปึ๊ก
ไอ้ที่ผมโชว์เมื่อกี้ไม่ใช่เหรอ
ตั้น
ไม่ใช่ นั่นมันปืนกล
ปืนกลเหรอนี่ปืนกลเหรอ
ตั้นไม่เห็น sniper ปืนกล สุดยอด
นี่ปืนกลเหรอ
กลดิ
เร็วดิตั้น
วิ่งอยู่วิ่งอยู่อันนี้จี้ผมหมดเลยดิ ผมยังไม่ได้อัพวิ่งเลย
ผมมีกระสอบทรายอยู่อันหนึ่งผมไปตั้งแล้วลุมแอบยิง ตึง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 
ผมอัปเดตเลย
Energy ผมเลยบานเลยจันแล้วผมส่งให้ทางบลูทูธแล้ว
ส่งบลูทูธมาเดี๋ยวผม
เปิดดิเปิดบลูทูธ
รับ skill
เปิดบลูทูธก่อนดิ
ผมเปิดแล้วเนี่ยเปิดแล้ว
ผมเจอเนื้อหมูแล้วแต่อา
เปิดละทำไมผมไม่เห็นนะ
หารเยอะแล้วไม่ ต้องเก็บดีกว่า
ไอ้เหี้ยของจีนแดงมา
ปล่อยแล้วอยู่
ตั้นใช้ของจีนแดงเอง
ทำไมวะ
นี่จริงๆเราอยู่ไกลกันนะฮะ
หรอ ลุมก็วิ่งไม่หล่อเลยยิงหัวลุมก่อนได้ไหม
ไอ้เหี้ย มันบอกว่าอยู่แถวๆปั๊ม
มาเดี๋ยวผมไป ลุมอย่าเพิ่งยิงนะ
ไม่เจอเลยแหละไม่เจออะไรเลยว่ะเฮ้ยเจอแล้ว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 
อย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิง
รอผมก่อนรอผมก่อน
เฮ้ยวิ่งมาวิ่งมา
รอ
ผมขอไปอัดก่อน
ผมก่อนลุงอย่าเพิ่งรอก่อน
เฮ้ยมันจะเห็นผมปะวะ
ไม่เห็นยังไม่เห็นยังหมอบหมอบหมอบกดแซด
รอกูก่อน
เร็วเร็วเร็วฮึก
อันนี้มึงปิดไฟบนหัวมึงดิมึงถอดออกเลยถอดออกเลย
ใคร
ผม
มึงอ่ะรู้มึงถอดเลยไฟบนหัวคุณอ่ะ
จริงเหรอ
คุณปิดแล้วคนอื่นเห็นว่าสว่างอยู่เลย
มันเห็นตัวเองปิดแต่คนอื่นเห็นสว่าง ผมมาแล้วอยู่ไหน
ซูมแป๊บ
นอนปั๊บย่า
นอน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 ตั้นมาทางผม
ถอดไงอ่ะ
มันเห็นคุณว่าวะลุง
กดถอดเลยลุง
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น
ชี้ไปที่หัว นะมันอยู่ไหน
น่าเห็นยังอยู่บนบ้านอ่ะอยู่บนบ้านอ่ะ
มันอยู่ไหนลุง
นะซูมแป๊บ
คุณเห็นใช่ไหมเออ
เห็นละ ผมเปิดแล้วนะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่า
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งให้ผมเห็นก่อน
เพิ่งอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ไหนวะ
เห็นละเห็นละ
ไหนวะ
ไอ้เหี้ย
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเอาป่ะเอาเลยป่ะเอาเลยป่ะ
เอาหนึ่ง
เอานะหนึ่งสองสามปุ้ง
สอง สองสามปุ้งโอ้
โอ
โหทีเดียว
้ยเด็กดอก
เออ
ทีเดียวตายเลยครับ
เฮ้ยเขียนแล้ว แป๊บแป๊บ
เฮ้ยซอมบี้
เฮ้ยพึกพึกพึก
ปืนคุณมันล่อซอมบี้
พึก
ไหนไหนซอมบี้ไหน
นี่
ไอ้เหี้ยโอ้ยเด็กดอก
ขึ้นมาจาก ผมมาแล้วพึก
อะไรมานึงเฮ้ยพึกอย่าเพิ่งยิงนี่ดิ
ผมมาพร้อมกับพรรคพวก
ทำไมพึกมันเป็นสีเหลืองอ่ะ
เอ้ย
ไม่รู้อ่ะมันพอผมยิงแม่งตาย
กัตโตะ
เฮ้ยเดี๋ยวดิดูผมก่อนดิ
มันบอก -1 พอผมยิงแม่งตาย skill point ผม
ทำไมของพึกเป็นสีเหลือง
-1 เลย
เออ พึกเป็นไอ้นี่แล้วอ่ะพึกเป็น bandit แล้วอ่ะ
พึกฆ่าคน
bandit คืออะไรอ่ะ
bandit คือโจร พึกแม่งชั่ว
ไม่
เฮ้ยพึกอย่าเพิ่งเขียนเลยดิ
จริง
พึกอย่าเพิ่งเขียนเลย กูถามก่อนเต้อยู่ไหน เฮ้ยไปรู้ของรู้ของ
อ่ะลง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 
ไป
กูเห็นมันมีชุดโจรอ่ะ
แล้วมันขึ้นไปบนนั้นได้ไงอะลุง
เออว่ะ ขึ้นได้ไงวะ
บ้านเราไงที่เคยโฟสสร้างไว้อะ
ไม่มีรถนี่
ผมเคยวางบันไดไว้ด้วย
อ๋อเหรอ
ไม่รู้อ่ะแต่มันน่าจะหายไปแล้วไม่ใช่
โดนพกฆ่า
ใช่เหรอ
ผมยิงหัวแตกเลยนะเมื่อกี้ผมฆ่าเหี้ยอะไร
ผมก็ยิงหัวโดนพกฆ่าได้ไง
ผม ได้ฆ่าที่รู้อ่ะเพราะว่าแม่งขึ้นที
ใครถือใคร
ต้นมึงยิงยังไงเนี่ยไม่ตายเนี่ย
ปืนพกอะ
ผมไม่มีใครถือปืนพกเลยใช่ไหม
เมื่อกี้ไม่มีใครถือปืนพกครับ
ผมเอาสไนยิงหัวมัน
จริง
นัดหนึ่งอ่ะมันดับเลย
ก็ สไนกันทุกคนอะ
เฮ้ยถามเต้ต่อถามเต้ต่ออยู่ไหนอยู่ไหน
มีอะไรบ้างเฮ้ยในเนี้ย
ไม่รู้อ่ะถ้าผมฆ่าแม่งเยอะๆจะโดนแบนจากเซิร์ฟป่ะ
ไม่โดนไม่โดน อุตส่าห์หากับคุณยีนอ๋อ มันบอกว่าพกของมันน่ะอุตส่าห์หากับยีน
รักน้ำเหรอ
โอ้แล้วแม่งเก็บพกไว้เต็มเลยตั้นเลยดูดิ
เฮ้ยอย่าดูนะ
มียูซี่อยู่ด้วย
ผมไม่โดอ่ะ
เฮ้ยขอดิ
ผมไม่โดอ่ะเอ้ยตั้นอย่าโดของเพื่อน
โอเค
มียูซี่ปืนพก
ผมเจออันนึงตั้นก็ไม่มาขอนะ
แล้วแม่งเก็บปืนพกไว้สองอัน
มี Desert Eagle ด้วยใช่ไหมล่ะ เฮ้ยยาผม <laughs> ตั้น ท่าเมื่อกี้เหมือนโจรเลย
ผมไม่ใช่โจร
เด็กดอกเป็นโจรอ่ะผมลืมตั้น <laughs> เลือดลง
ไอ้ปืน
<laughs> เฮ้ยเราอย่าถือทุกคนเปลี่ยนเป็นมือเปล่าให้หมดอะเดี๋ยวเผลอฟาดกันอีก
skill หายอ่ะ
ดีนะเมื่อกี้ผมไอ้นี่เป็น
อยู่ไหน
เปลี่ยนเป็นมือเปล่าให้หมดเดี๋ยว
เขียนแล้วเขียน
เผลอฟาด
อย่างน้อยต่อยกันก็ยังไม่ตายอ่ะ
ทุกคนเก็บ bandage ให้เยอะที่สุดนะเอ้ยมี leader เลย leader
เฮ้ยยูซี่มันไม่เก็บใช่ไหมห้ามเก็บใช่ป่ะ
เดี๋ยวผมต่อบันไดให้แม่งกัน
เฮ้ยชุด
คุณโดนบั๊กตายเปล่า
ยังไงชุดที่ผมหามานานลุง
บอกมาว่าเป็นไง <laughs> รู้แม่งทำเนียนเลย
เออผมอยากได้ว่ะชุดนั้นอ่ะผมขอได้ว่าตั้นชุดตุน
ไม่เอาว่าผมจะไปใส่เฮ้ยชุดโจรนำเลย
คุณโจรอ่ะ
อยู่ในนั้นน่ะลุง
ชิบหายแล้ว
แลกกับหมวกไฟมีหมวกไฟอยู่ป่ะลุงขอหน่อยเด็ก
ผมต่อแล้วแม่งขึ้นไม่ได้
ไม่เอาเลยอ่ะหมวกไป
โอ้
เออเอา
ขอหมวกไฟหน่อยเด็ก
เฮ้ย ตรงนี้มีรถอยู่อะตรงนี้มีรถอยู่
ผมอยากกลับไปเอาหมวกเบเล่ ผมจะไม่มีอะไรมองตอนกลางคืนเลย
น้ำมันเต็มเลยนะ
พกค่า
พึกค่าหรือพกค่าเนี่ย
ค่ะมันขึ้นเหรอว่าพกค่ะ
อยู่ไหน เอ้ยแต่เมื่อกี้ผมเห็นเขาโดนบักตาลผมไม่ผิด
ผมก็ไม่ผิด
แต่พึกอะมึงอะยิงแรงอะ
ผมก็ <laughs> ยิงหัวไปทีนึงนั่นเองนะ ผมไม่ผิดนะ
สไนคุณซูนถึงหัวเลยเหรอ
โอ้ยคูณ20อ่ะ
เลดดอทป่ะน่ะ
ผมคืนคุณแค่6เองอะ
เวนตั้นน้ำมึงเท่าไหร่
น้ำผม6
อันนี้แถวไหน
โดไหน
นี่ผมจะรู้ไหมอะ
เฮ้ยอันนี้มี
ผมไม่รู้แมป เฮ้ย
ถามว่ามันเป็นยัง
แอบโดน้ำ
เฮ้ยซอมบี้
ไง ที่อ่ะ
ลุงซอมบี้ตีไม่ตาย
หนีมาหนีมา
ใช่ไหมล่ะ
ตั้นถามดิว่าที่เป็นยังไง ฝากถามหน่อย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยตายตายปะวะตายปะวะ
โอ้โหเกือบ เฮ้ยเนี่ยรถคันเนี้ย
ผมเคยโดนเนี่ยชนทีจะตายเลยนั่นโดนไอ้บอสชนเนี่ย
แม่งเป็นเกมแล้วไอ้พึกรถคันเนี้ย
เฮ้ยครับ
กูขอนะ
ได้เหลืออะไรอ่ะ
8 7
เฮ้ยได้รูมซอมบี้
8 7
นี่ผาย
painkiller ผมอยู่ไหน
เดี๋ยวแดกรถกูอ่ะ
หัวรถสีชมพู
เฮ้ยอย่าขับชนกัน กูเคยตายเพราะโดนขับชน ด้านขอยิงหัวทีนึง
ทำไมคุณรีบขนาดนี้
ตั้นถามแม่งดีอยู่แถวไหน
เฮ้ย
คนอื่นเขาจะไปหา
ทำไมอ่ะ
เฮ้ยโคตรไวอ่ะ อย่างลิงอ่ะ ยิงไม่โดน
อ๋อ
อย่าพยายามใช้ปืนบ่อย
ไอ้
ข้างหลังมึง
มันดังจริงอะปืนอะ
นี่ ยิงเรียบร้อย
เฮ้ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวลืมไปพีพี
น่ากลัวว่ะน่ากลัวไอ้พึกไม่ถือปืนลูก
ทำไมอ่ะ
เพิ่งมาเป็นแบนดิตแล้วเนี่ยตอนนี้อยากรู้ว่าเต้อยู่ไหนตั้นถามให้หน่อยดิ
พึกปล่อยมือ เฮ้ย
ตั้นถามให้หน่อยว่าเต้อยู่ที่เป็นยังไง
ทำไมต้องเป็นสีเหลืองด้วย
อยู่ไหนเหรอ
ไปตั้นเราไปฟาร์มของกัน
แป๊บนึงผมพิมพ์เต้แป๊บนึง
ต้องไปฟาร์มกระสุนเพิ่ม
เฮ้ยพึกทำอะไรครับผมพิมพ์ไม่ได้ลุงมันติด Caps Lock ไป
มึงอะปลดแคปล็อกดิ
ไปเร็วลุง
รูมถอยหน่อยรูมไป
นั่งหลังเลยเหมือนแก๊งโจรเลยไปเลย
คุณนำดิ
ให้เต้เข้ากลุ่มดิรูมให้เต้เข้า
ลุงขับอีกคันกันหน่อย
ไม่ต้องเรา PVP กัน เอ้า
เดี๋ยว
ไม่น้ำมันพอหรือเปล่าพึกผมไม่แน่ใจคันเนี้ย
ของผม 95
เดี๋ยวผมคุยกับเต้ก็ได้แป๊บนึง
45
เอ้ยตั้นอย่าคุยกับเต้เอ้ย
ไปได้ เมืองที่มีท่าน้ำอ๋อไป
ไปยิงต่อแล้วไม่ให้มันกลับมาเก็บของก่อน
เออ
ไม่เป็นไรนะผมต้องได้อีกคิวหนึ่งเผื่อจะกลายเป็นนักฆ่าเต็มตัว
เอ๊ะผมขอ คิวนึงเอ้ยเอา
<laughs> อะไรวะ
ฮัลโหลเต้
ผมขอดีคิวนึงอ่ะคุณยังยิงนัดเดียวตายเลยผมยังไม่ได้ยิงเลย
เต้อยู่ไหนอ่ะ พวกผมกาดกันตั้งนาน
อยู่ แถวๆไหนนะ
เขาบอกอยู่
ท่าน้ำ
ท่าน้ำนี่ใช่ไอ้ตรงที่
แถวเมืองท่าน้ำ
ไอเมือง
ที่เป็นท่าน้ำเหมือนแม่นาคเลยเหรอ มันจะมี
อ๋อ
<laughs> ที่มาขา
ท่าน้ำเป็นแม่นาคเลยอ่ะ
ตันพวกนี้ใช้เวลาคิดนานนะ
ไม่นานไม่นาน
1 เดือนเต็ม
<laughs> ผมใช้เวลาคิดแต่ก็น่าเกลียด
นี่ไงนี่ที่พักโจรนี่คือที่พักโจรของพวกเราใช่ไหมลุงเนี่ย
เนี่ย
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 ตรงเนี้ยเรามาอยู่
อยู่ที่เนี่ย
ตรงนี้กันดีกว่า
เอ้ย
โอ้ยโอ้ยซอมบี้ ผมรู้สึก skill ฟันดาบลดลงเยอะเลยอะหลังจากเปิด PVP
เอ้ยตันระวังผมหน่อยสิเอ้ยอุ้ยเน็ตกากเน็ตกาก
เฮ้ยผมจะ เฮ้ยพึกหลังพึกหลังผมไม่กล้าฟันไปโดนหัวพึก ว่าไงเต้พิมพ์ว่าไง เต้พิมพ์ในเกมเลย
คุณคุยกันอยู่
กูขึ้นเลย โดนปั่นไอ้โดนซอมบี้ตบเยอะมาก
ใช่คุยกับ เต้อยู่
กูใส่ผ้าคลุมอยู่หรือเปล่าวะถ้าจะไม่ผิด
คุณ
ผมเนี่ย
ตั้นมา
ปลูกพวกมันเมล็ดพืชและลุม
เอ้ย
สรุปอยู่นี่ใช่ไหม
อยู่เนี่ยแหละ
ไม่มีเมล็ด
เฮ้ยเกาะใหม่นี่หว่า
ตอดแดง
ผมว่ามาเชเต้แม่งน่าจะเท่กว่าคาตานะเยอะเลยนะ แถม damage น่าจะเท่ากัน
เทฝ่ายแล้ว หักได้อันเนี้ย
นี่มาเชเต้เท่กว่าเยอะ
ผมของเต็มว่ะ
เหมือนมีดโจร
เพิ่งใช้สไนไหนวะสไนดำใช่ไหมที่คุณบอก
ผมของเต็ม
แต่ในดำ
เราก็กดคลิกเมาส์คลิกซ้ายตีเล่นเงี้ยไม่ได้แล้วอะ เนี่ยเมล็ด
นี่อะไรอ่ะปึ๊กที่ผมถือนี่อะไรอ่ะ
ตั้นเอาเมล็ดไปปลูกดิ
โอ้ยโอ้ย
ไหนอะ เอ้ยเด็กดอก
เนี่ยปึ๊กอันเนี้ย
ทุกคนเปลี่ยนไปในนี่กันเป็นมือเปลี่ยนเป็นมือก่อนนะ
เนี่ยอันเนี้ย ปึ๊กอันเนี้ย โอ้ยมายีที่หน้าเลย
อันนี้อ่ะ
แป้งบอกให้เก็บของผมด้วย
อย่ายิงผมเลย
บอกว่าไม่ได้ฆ่าผมไม่ได้ฆ่า
เอ้ย
เฮ้ย
เด็กดอกดีนะไม่โดนกู
ผมไม่ได้ยิงที่โดนผมยิงขึ้นเอาสร้างบ้านนี้ป่ะ
เดี๋ยว โดนผมก็จะเงียบ
สรุปอยู่นี่ใช่ป่ะลุง
อยู่เนี่ยแหละสร้างแคมป์ไม่รู้เดี๋ยวผมไปหาสัตว์
มีแคมป์ไป
ผมไปหาสัตว์ เห็นป่ะผมไปหาสัตว์
อ้าวแม่งได้ยินเสียงปืน
ใช่เหรอใครยิงปืน
เสียงปืนผมอะ ผมเมื่อกี้ไง
อีดอกมึงอ่ะตั้น
เสียงอยู่แถวนี้ไง
กูเล็งแล้วกูเล็งแล้วอยู่ไหน
น่าจะเป็นชาลอตเต้ดิเพราะตอนนี้ชาลอตเต้รู้สึกจะ ใกล้นี่มากสุดแล้วที่มีท่าน้ำ
สรุปอยู่นี่ปะเนี่ย ผมไปตัดไม้กันทั้งนั้นนะ
สรุปชาลอตเต้อะเดี๋ยวผมไปดูฮะรู้ตั้นไหมว่าตั้น
ไป
ลูมก็สร้างบ้าน
คุณมาพี่
ยิงเล่นไม่ได้เลยนะ
ต่อไป อ้าวลูม ทำไมทำเงี้ยลูมถอดหมวกเหอะตอนนี้มืดแล้วเดี๋ยวมันเห็น คุณถอดหมวกไปเลย มันเห็นแน่ๆหมวกมึงอะสว่างจ้า
พอ
เออถอดไปแล้วมืด
ผมเปิดไฟหน่อยดิผมไม่เห็น
เดี๋ยวดิมันก็เห็นดิ
มีกล้องไอ้นี่อ่ะไม่มี
แป๊บนึงจอดนี่ได้ปะเนี่ยเดี๋ยวไหล
เขาบอกให้ยิงใหม่ครับ
เอ้ย <laughs> ยิงเล่นดิกับซิลเวอร์คอเด็กดอกมาก
เขาบอกว่ายิงไหม ไอ้เหี้ยสิวคอร์
เกือบโดนกู
ขอฟันหน้าทีนึง
เอา
<laughs> โดนรูมเหรอ
เออปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
ปึ๊บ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 
เฮ้ยเอาเลือดเหลือ90ไอ้ตัน
เนี่ย
ผมยิงขึ้นฟ้าจะโดนคุณได้ไง
ทำไมเลือดผมเหลือ90อ่ะ
จะรู้คุณไหม
เฮ้ยอย่าเพิ่ง
แล้วผมอยู่ด้านหลังยิงโดนคุณได้ไงอ้าวลุง
ไป
ชาลอตเต้นี่ตรงมาเลยใช่ไหมแล้วก็เลี้ยวขวา
รีโหลดเอง
เสาสัญญาณอย่าขึ้นไปเลยไม่มีอะไร
เฮ้ยเสาสัญญาณนี่เป็นที่ sniper ที่ดีที่สุดเลยนะ อยู่บนเขาด้วย
กระสุนหมดแล้ว
มันจะเกิดที่เดิมเหรอปึ๊บ ไปหยุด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 
ต้องลองดู อย่าเพิ่งไปใกล้หน่อย
หยุดเลยหยุดเลยตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
แล้วไม่ฟาร์มของกันเลยเหรอ
ผมไม่มีที่ยกรถนะเนี่ย
ตามไหมของเยอะแล้ว
เฮ้ยผมเห็น
นั่นไงมีคนเปิดไฟ
แสงเห็นแสง
มีคนเปิดไฟเว้ย
เห็นแสงเว้ย
ไหนครับ
ไหนวะ
เมืองเก่าเหรอไม่ใช่เหรอ
เข้าไป ต้องเข้าไปใกล้ๆกว่านี้ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถต้องเข้าไปใกล้กว่านี้หน่อย
ก็ใช่ไง
นั่นสปอตไลท์เก่าแล้ว
ก็ใช่ไงแต่มีคนเปิดไฟไงท่าน
เปิดทิ้งไว้ไม่ใช่เหรอผมคนเปิดก่อนออกมาเอง
เอายอ
อ่ะ <laughs> ไม่บอก เฮ้ยรถติด
ก็บ้านที่โฟร์เคยสร้างไง
อ๋อมันบอกเจอค่ายทหาร
รถติด แล้วรถติดตั้นรถติด
มันบอกว่ามันออกจากนี่แล้วไปเจอกันที่ค่ายทหาร
รถกูติด
เดินให้หานะครับ
รถติด
ติดเหรอ
เออ
ติดเหรอ
เอาอย่ามาขวางหน้ารถดิท่าน
ตั้นมีที่ยกรถเปล่า
ดูแป๊บ
ท่านได้มาขวางหน้ารถไปเยอะ
ไม่มีเหมือนกันนะครับ
ผมก็ไม่มีทำไง
เดิน
ต้องไปเอาสีชมพู
เนี่ยเมืองเนี่ยบึกลงมาเมืองเนี่ย
เมืองนี้ก็ชาลอตเต้ไง
นั่นไงรถสีเขียวพึกน่ะรถสีเขียวข้างหน้าน่ะ
ไหนอะ
ตรงฟาร์มน่ะ
เออรู้สึกเขียวตรงฟาร์มอ่ะ หรือจะไปเอาในเมืองอ่ะ
ไม่ต้อง
ไปลงฟาร์มก็ได้ปะ
ในเมืองซอมบี้ ไปเอาตรงฟาร์มน่ะ ไปดูแมปแป๊บ
ไหนวะเนี่ยเหรอ
เต้
ค่ายทหารชื่ออะไรวะลืม
โทรมา
อ๋อเห็นแล้ว
เต้เจอค่ายทหารแล้วนะ
ว่าไงเต้
โอเคไปไปไป บอกว่าให้เต้อยู่ค่ายทหาร
เต้อยู่ในนั้นนะอย่าไปไหนนะค่ายทหารนะ
อ้าวแต่ตั้งคุยกับเต้อยู่อ่ะ
ผมอยู่ค่ายทหารแล้ว
เอ้า
เต้ตั้งคุยกับเต้อยู่เนี่ยนะ
เขาเพิ่งคอมาเมื่อกี้เขาเพิ่งคอมาเมื่อกี้
อย่างนั้นก็ไอ้นี่ดิ
อย่างนั้นมันก็รู้แผนการเราดินั่น
มันเพิ่งคอมาเมื่อกี้ผมเพิ่งรับเมื่อกี้
แน่ใจนะ
ตอนนี้มันได้ยินอยู่ใช่ไหมหรืออะไร
นั่นไง
ต้องพูดอย่างนี้
อีดอกตั้นนี้
มันก็ได้ยินอยู่แล้วอาจารย
เต้อยู่ในนั้นนะ
์
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเขาก็ต้องรู้อยู่ดี
ยังไม่มา เดี๋ยวหารถกับรถพัง
คันนี้มีน้ำมันไหมเนี่ย
เต้พิมพ์ในท้องเลย
ไม่ใช้ธนูนะผมอยากลองยิงธนูใส่
คันนี้มีน้ำมันอยู่63น่าจะพออยู่
เพิ่งมา
เฮ้ยพึกรอด้วยเอ้ย
ยังไม่โดนทันเลยยังไม่ถึงเซนเลย
โดนมากอะครับตอนนี้ เฮ้ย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 เอออ่ะเฮ้ยเออเฮ้ยซอมบี้
ทางไหนวะค่ายทหารนี่ทางนี้ใช่ไหมเราต้องเลาะภูเขาไปตามทางไม่ได้
ลุงอยู่ไหนอะ
เออเฮ้ยเพิ่งผิดทาง
อยู่ไม่ได้จริง
ย้อนกลับผิดทาง
ผมดูแมปมั่งเลย
ผิดทางอ่ะ
ชื่ออะไรอะลุง
ถูกแล้ว
เออผิดทางผิดทาง
ชื่ออะไรอะค่ายทหาร ค่ายทหารชื่ออะไรอะ
เฮ้ยเพิ่งไปก็ได้เพิ่งมันจำได้
airport เหรอ
ผมจำได้
military base
ค่ายทหารที่มีสะพานขาดหรือว่าค่ายทหารใหญ่ๆ
อะไร ใหญ่ละมั้งว่า
airport เลยเหรอ
มันก็ถูกอะไม่ใช่อ่ะลูมนี่มันชาลาเต้ค่ายทหารก็มาทางนู้นดิ
ตั้งถามมันดิ เป็นรู้ ตั้งถามมันดิ
ลูมมัน
ว่า
ว่าค่ายทหารแบบไหน
ค่ายทหารแบบไหนเป็นเต็นท์หรือเป็นอะไร
พิมพ์ถามมันอยู่ในท็อกตันนี่มา
เป็นเต็นท์หรือเป็นอะไรเต้พิมพ์ในเกมเลย
ตั้นนาโต้ของคุณที่ผมก็มีน่ะ อันนี้ปะ
ฮะ
เป็นเขาเรียกว่าอะไรวะ เป็นปืนกลมะ
อ่าใช่
ปืนกลปืนกล
ผมว่าเอาทุกปืนมาแล้วกด safety หมดดีกว่า
เราไปดูที่เต็นท์ก่อนแล้วค่อยไปดูที่ค่ายใหญ่แล้วกัน
ทางผ่านปะล่ะทางผ่านเราก็ไปได้
ต้องเอาโทรศัพท์มาต้อมไปทำผู้มองแล้วไปเอาโทรศัพท์มาไป
ทางผ่าน
แต่ถ้ามันเห็นเราอ่ะ
นั่งตั้ม ก็ไม่รู้สินะ
ต้อม ไปเอาโทรศัพท์มาหน่อยไป
แป๊บนึง
ผมไม่ได้เปิดไฟไม่เห็นหรอกมั้งเดี๋ยวผมเปิดอินฟราเรดแป๊บนึง
มาแล้วคุณหยิบปืนกลมาแล้ว มันเปลี่ยนเป็น auto semi ได้นี่หว่า
คือมันไม่มีภูเขาอะแถวแถวค่ายอาหารเต็นท์อะ ถ้าจำไม่ผิด
ใช่ เอ็นเนี่ยโล่งโจ้ง
โอ้ยโปรซื้อถุงเท้าให้ใหม่ดิ
ซื้ออะไรนะ
ถุงเท้า
<laughs>
<laughs> รองเท้า
เฮ้ยซอมบี้
ไม่นะตั้นทำไมเจ้าไม่ใส่รองเท้าที่ย่นย่อนหย่อน
รถกู
เอื้อชนอะไรวะเนี่ย
เอาลงเลยเหรอพึก
ยังไม่ลงชนเฉยๆรู้สึกบ้านมันจะสีเป็นไปอะ ผมว่าเราไปเอารถพยาบาลดีป่ะครับ แต่สีมันจะไม่เนียนอะเอาคันนี้แหละ
เดี๋ยวซอมบี้ตีรถจะพังแล้วเนี่ย
ฮัลโหลครับ
ครับ
ตันก็ AFK เลย
พ่อครับ ครับทำไมนะครับ
AFK เดี๋ยวเราลงแล้วแอบยิงหัวตันกัน
มันยืดหยุ่น
เอ้ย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 
เอาปะล่ะ
ทำไมพ่อไม่รับสาย
เอ้ย เอ้ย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 
เอเคโทรมา
ลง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 
นี่เหรอ
เฮ้ยซอมบี้
เอ้ยซอมบี้หนึ่งตัวอย่ายิงอย่ายิง
อย่าใช้ปืน ไอ้เหี้ยท่านเกือบแล้วเอาทีละคนดีกว่าเบื้องหลัง
โดนปะเฮ้ยหลัง
เต็มเลยเต็มเลยเต็มเลย
เฮ้ย ผมรู้แล้ว
ผมไม่กล้าฟันอ่ะบาง
ต้องทีละคนด้วย ผมนี่
ผมเคยฟันโดนกับเพื่อน
ไม่มีเต้ไม่มี ไม่มีเต้ก็แหละเหมือนกันแหละ
อยู่ในเต็นท์เปล่ามันอยู่ในเต็นท์
ถามมันดิค่ายทหารใหญ่ป่ะ
เต้ค่ายทหารใหญ่เปล่าหรือมีแค่สองค่าย
ไม่ใช่ไม่ได้อยู่ในเต็นท์
ไม่ในเต็นท์ชัวร์เว้ย
ตรงสะพานก็ไม่มีผมดูแล้ว เปลี่ยน
ไอสัตว์โดนกัด พึกระวัง
เฮ้ยโดนกัด
เอาตั้นนี่หว่า
ใจเย็น
ตั้นขอเลือดนะขอ
อันนี้ใช่เลือดปะ
เฮ้ยตั้นเลือดเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวผมให้ antibiotic
779
อันเอาไปเฮ้ย มัน ไม่เอาผมขอ
เพื่ออะไร
<laughs> ขอมั่งดี bandage ผมจะหมดแล้วอ่ะ
ก็มัน 79
ผมขอมั่ง bandage อ่ะขอกล่อง antibiotic อ่ะ เหลือป่ะเนี่ยเหลือให้ผมมัน
เฮ้ ยตันมาตีซอมบี้หน่อย
นั่น หมดเลย โคตร
ลูกพึกมา
ตีซอมบี้หน่อย
ดอก
ที่ผมพึกมาที่ผม
มาตีซอมบี้หน่อย
เยี่ยม
ตีบนสะพานอยู่ลูกแป๊บนึง
แล้วไปทำอะไรบนสะพาน
ไหนซอมบี้
ตั้นมาเร็วเอามา
ว่ายน้ำกันนะจ๊ะ
มาแล้ ว ขึ้นบกแป๊บ
แล้วมึงใครยิงอ๋อ
เอ้ย
โอ้ย
ปึ๊กซอมบี้
ของในมือหาย
ตั้นผมเหลือเลือด78แล้วไม่มียาแล้วด้วย
มีแต่แล็กอะ
เอามาเถอะเอาอะไรกะ
เอาแล็กอะเอาแล็กให้พึกอะ เอากางเกงมาฉีกแก้ผ้าดีกว่า
เก็บขวานไว้ดีกว่าจะสร้างบ้านไหม part เนี้ย
ไม่แน่ใจ
มีรักอันเดียวเองเหรอตั้น
แล้วก็เป็นวิตามินอะที่มันลดพิษเฉยๆอะ
เด็กดอกขมิ้นแล้วไหนแรกอ่ะ
อยากขี่รถถังจัง
<laughs> คงจะมีมึงขี่นะ
ชอบขี่อะไรเวอร์เวอร์ เอาไว้ยิงใครตั้งยิงใคร
นี่ไงรถถัง
ขี่รถถังนี่เหมือนใน Just Cause อะครับ
เอาบาลาตันไปขี่ในจัดคอร์สกัน
แต่ผมอยากแค่ Just Cause อะ
ผมอยากฆ่าตันที่ขี่ ไม่เล่นแล้ว
<laughs>
<laughs> กูอยากรู้กระเป๋ามึงมีอะไรบ้างเนี่ยตันของมึงเนี่ยกูอยากรู้
ไม่เล่น แล้ว
อะ
ยกยา
มีปืนมียามีอาหารมีแผนที่ไฟโด
มาเร็วตั้น
ว่ายน้ำอยู่ แป๊บนึง
แคสเกมอยู่ตอนนี้
ขอกินน้ำแป๊บนึงคือ
อ้าว
ขอกินน้ำแป๊บ
ครับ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  เร็วเดี๋ยว ตักมาเผื่อผมด้วย
แล้วตันก็เดินจากไป
ตึงตึงตึง
โปะโปะ
ตึง
กูมีดีเซลดิกอน ขับไป จะขับไหมครับ มึงเป็น bandit แล้วเหรอพึกว่ามึงยิงอีกทีมึงเป็นสีแดงแน่ๆ
สีแดงคือ
ไป
ไม่รู้
โดนกัดยา
แต่คือในเดตีอ่ะเอ้ยพึกซอมบี้
เอ้ยโอ้ย thank you อ้าวกูอยู่บนรถนี่หว่า ตั้น <laughs> กูรอมึงอยู่นานแล้วเนี่ย
กินน้ำ
ไปเร็ว
เร็ว
เต้
ไป
รอให้เรายิงเล่นอยู่ พอเรายิงเต้ได้อีกคิวหนึ่งเราก็จะปิดคลิปแล้วนะ
ทางเต้อยู่ แล้วก็ปิดเซิร์ช
ให้ผมเป็นหัวแดงว่าผมจะปิดคลิป
อ้าวผมขอยิงมั่งดิกูยังไม่ได้ยิงเลยอะ
ไหน ไหนเพิ่งลองปิดดิลองกดจุดดิ สีอะไรอ่ะ
ผมว่าเรายิงตรงพื้นแล้วให้เต้วิ่งหนีนะ
นี่ไงเห็นรถเปิดแสงไฟอยู่นะ
ไหนอะ
อ้าวเต้ไม่งออกแล้วอ่ะเพิ่งถามเต้ดิ
กำเบย
ไม่ใช่ตั้นถามเต้ดิ
ตอนถามนี่ไม่เต้ออกยังไม่ได้ยิงเต้เลย
เต้ เต้อยู่ค่ายทหารใช่ป่ะ เต้ออกไปแล้วทำไมอ่ะ
<laughs> ท่านในความรู้สึกช้าอย่าง
มันยังอยู่ในการสนทนากับผมป่ะ
อาจจะออกไปฟาร์มของคนเดียวก่อนหรือเปล่า
มันก็ไม่ได้อยู่ในแชทผมมันก็ออกไปแล้วป่ะ ไปฟาร์มของมั่งเออ
เอ้ย <laughs> นั่นเองยิง
โอ้ยเหี้ยตันเลย
<laughs> ขับชนแม่งเลย
เฮ้ยใครยิงผมลูม
ดัน
อะไร
เฮ้ยมึงลูมยิงผมเหรอ
ไอ้เหี้ยไม่โดน
โดกไม่โดนอะไรเลยเหลือ70
คิดไปเองว่ะ
แล้วเลือดตอนแรกเท่าไหร่
101อะสิ
อุ้ย
โอ้
แขกมาเต็มเลยตั้น
แล้วคุณยิงผมทำไมอ่ะ
damage แรง
แขกมาเต็มเลยตั้น
damage แรงมาก
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหสายหนอน
ใครมาเร็วลี
ไหลหนอนเนอะ
อยากรู้วิธีการจบคลิป
หนีหนีหนี
เต้
นี้เปล่า
ฟิ โฟเล่นทรานคืออะไร
ตาย
ไม่รู้อะแต่เซิร์ฟค้างอะ
เพิ่งอยากรู้วิธีการจบคลิปนี้เปล่า
เฮ้ยผมมีระเบิดด้วยผมมีระเบิดด้วย
ให้หันหัวปืน
อาชาบ้าของค้างอะ
ใช้เลยตั้นใช้เลย
ไฟโน
ไอ้เหี้ยไอ้ตาน ปาเกือบโดนบึกเลย ตั้นแม่งปาเกือบโดนบึก
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง ฮัลโหลฮัลโหลดินเปล่า
เฮ้ยพึก สปอร์ตกทม
ฮัลโหลดินเปล่า
ได้ยินนะ
ผมค้างอยู่ที่ไหนอะผมเห็นทุกคนค้างเลย
อยู่ที่
คุณปกป้องผมด้วยนะ
ตั้นเปลี่ยนเพิ่งไปดิไอ้ตั้น
ผมมาฟัน